และล่มสลายลงเป็นครั้งที่สอง
คนไทย ขี้แพ้ อ่อนแอ ขาดความรักความสามัคคี แผ่นดินมันถึงจะพินาศ พวกเจ้า จดจำความพยศในครั้งนี้ให้จงดี ทำลาย ทำลาย ทำลายสิ เอาให้หมดอย่าให้เหลือ
บ้านเมือง ล่มสลายลงแล้ว แผ่นดินสยาม แผ่นดินอโยธยา จะไม่มีอีกแล้ว กูจะขอสาปแช่ง ให้พวกมึง อย่าได้ผุดได้เกิด ตายอย่างทรมาน ทดแทนกับการเสียเลือดเสียเนื้อของคนสยาม เพื่อความอยากได้อยากมีของพวกมึง จะแข่งแย่ง ชิงดีไปเพื่อการใด
น้ำตา
ฟ้าดินจงเป็นพยาน ให้แผ่นดินสยามนี้ มีผู้มากอบกู้เอกราช กอบกู้ความเป็นไทย พระแม่ธรณีช่วยด้วยเถิด
น้ำตาสองหยดสุดท้าย ที่ไหลรินอาบแก้มบรรพบุรุษไทยนั้น มันไม่ใช่น้ำตา ที่ไหลออกมาจากความเจ็บปวดจากพิษบาดแผล หากแต่เป็นน้ำตา น้ำตาแห่งความรักชาติรักแผ่นดิน ยอมสละสิ้นแม้เลือดและชีวิตอุทิศให้กับผืนแผ่นดินไทยผืนนี้ อนิจจาแผ่นดินของเรา เอาไปเถิดแผ่นดินถ้าสิ้นชาติเอาไปเถิดชีวาว่าถ้าตักใส เอาไปเถิดตัวข้าถ้าสิ้นใจ เอาไปเถิดแผ่นดินไทย
ในเวลาต่อมา
ถ้าไร้คน
ทัพอังวะ ได้ยาตราทัพหมายตีกรุงศรีอยุธยา